ค่ะวันนี้ช่องบ้านสวนลุงหนวดนะคะคุณลุงจะมา เปิดเห็ดนมเสือในกล่องค่ะสวัสดีค่ะลุง
สวัสดีครับ อันนี้เรา เก็บหัวไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วเราเคสซิ่งซ้ำครั้งที่สองก็เลยมาทดลองเอาไอ้เจ้านี่มาปลูกใส่เข้าไป
ยาชั้นดี
เพิ่มสารเป็นยาก็คือ
เห็ดนมเสือรุ่นนี้จะขมไหมเนี่ย
ก็คงจะไม่ถึงกับขม แต่ว่าเราทดลองเนาะเอาสารเป็นยา ในเมื่อเราจะใช้เห็ดนมเสือเป็นยาเราก็ ทดลองดู
นี่ฟ้าทลายโจรนะคะปลูกร่วมกัน แก่พอดีละ
อันนี้เราก็จะไปล้างน้ำแล้วก็ ตากแห้งบด ไว้ ใส่แคปซูล เป็นยาประจำบ้านไว้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะได้หัวไม่ได้หัว <laughs> อันนี้เดี๋ยวก็ไปเป็นโปรเจกต์ต่อไป อ้าวดูนะครับ เอาแบบ ง่ายๆเลย
คว่ำนะคะ วันก่อนลุงก็ทำเคสซิ่งบนดินเนาะอันนี้เคสซิ่งในกล่องเนาะ
มาลุ้นกัน
มาลุ้นกันว่าจะมีหัวไหม
นี่ก็จะดินเคสเนาะ
ก็
อ้าว
มีแต่ว่าไม่ใหญ่นะลุงเนาะ
ไม่ใหญ่เพราะว่าเราเก็บไปแล้วไงทีนี้เห็นว่า
อ๋อเป็นรอบที่สอง
เห็นว่าอาหารมันยัง อยู่ก็ลองฝังต่อ คิดว่า ได้น้อยมาก นี่ไอ้นี่ก็จะเป็นเส้นใยของเขาเดี๋ยว เราก็ ไปลองพิสูจน์งานใหม่ต่อไป
ตัวนั้นใช่ไหมคะ
อ๋อนี่ก็ใช่อยู่
ได้
คือถ้าเขาทำเป็นเรื่องเป็นราวเป็นธุรกิจเขาก็ไม่มาเคสซ้ำไม่เสียเวลาเนาะแต่เราเป็นแบบธรรมชาติสไตล์เรียนรู้ธรรมชาติ
นู่นไงตัวนั้นก็มี แต่ดินนี้ก็เป็นดิน
ดินธรรมดาครับ
ไม่มันก็จะกลายมาเป็นดินที่
ใช่จะเป็นดินที่มีเชื้อ
มีเชื้อเนาะมี
มีเชื้อของ
เห็ด
เชื้อธรรมชาติเขาก็ คือถ้าทำเป็นเชิง หลักธุรกิจที่จะทำการค้ามันก็คงจะไม่คุ้มเนาะแต่ว่าเราทำแบบบ้านๆของเราเรียนรู้กัน ที่เราได้มากกว่าเห็ดนมเสือคือองค์ความรู้ นะโอเคเนาะก็มีแค่นั้นละ ก็เป็นว่า ถ้าหากว่าอาหารจากถุง ยังพอมียังพอเหลือเราก็สามารถจะมาเทสต่อได้
แต่ว่าอาจจะได้ไม่เยอะนะลุงเนาะ
แต่นี้ก็มันก็พิสูจน์นะสิ่งที่เราไม่รู้ไม่เคยทดลองเราก็ได้ทดลองได้เรียนรู้ อ้าวได้สักประมาณ
กี่ขีด
เอาคิดว่าสัก โอ้2 ขีดได้2 ขีดนี่ถ้าหากว่า ตีเป็นราคากิโลละ 5,000 ก็เท่ากับ100อะเนาะ2 ขีด ก็โอเคนี่คืออีกหนึ่งความรู้ที่ สิ่งที่ได้มานอกจากวิชาการแล้วก็ต้องมีการ ลงมือทดลองปฏิบัติ ก็ทำยาได้ถ้าสมมติว่าลุงหนวดกิน ใช้คนเดียวนี่โอ้ยใช้ได้หลายเดือนเนาะ นี่ก็จะเห็ดนมเสือก็คุณสมบัติเขาก็ อย่างแรกก็มี โพลีแซคคาไรด์ นะเบต้ากลูแคน แล้วก็เป็นเห็ดที่ ดูแลรักษาช่องทางเดิน หายใจไปถึงปอด โอเคครับ เราได้ความรู้เล็กๆน้อยๆกับสิ่งที่ไม่ได้ลงทุนลงแรงอะไรมากมายเพียงแต่ว่า ลงมือปฏิบัติ เนาะคิดแล้วลงมือทำ โอเคครับเดี๋ยวไอ้พวกนี้ก็จะเป็น กลายเป็นสูตรยาของลุงหนวดอีกก็คือ เอาคุณสมบัติของเห็ดเป็นยาหลายๆชนิด ที่มีความเด่นๆหลายชนิดมาทำเป็น เพิ่ม เสริมสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกาย เนาะยุคนี้คือพูดง่ายๆ ทั้ง ไวรัสก็ดีความเสื่อมของสังขารก็ดีแล้วก็เสริมภูมิคุ้มกัน ให้ร่างกายเราแข็งแรงสู้มันทุกอย่าง เนาะ ถ้าภูมิคุ้มกันเราดีเนี่ย ถามว่ารักษาโรคอะไรได้บ้าง คือทั้งตัว มันรักษาได้หมด เพราะว่าภูมิต้านทานเราบริหารจัดการในร่างกายเราเองโอเคครับ ก็ มีอะไรก็ รู้แล้วก็ลองลงมือทำ แล้วเราก็จะเห็นผลงานแบบนี้ ครับฝากไว้ครับ
ลุงลองหยิบขึ้นมาหน่อยค่ะ
บ้านสวนลุงหนวดปะอาว
ค่ะ ฝากกดติดตามช่องบ้านสวนลุงหนวดปะอาวนะคะ กดไลค์กดแชร์
เราก็มีอะไรให้ดู
ค่ะ ลุงเขาก็จะได้ทำคลิปดีๆนะคะ ออกมาให้ได้ชมนะคะ ทั้งเห็ดยาทั้งสมุนไพรนะคะต่างๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ขอบคุณลุงหนวดมากนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ